สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้สมสมจะพาพี่น้องมาตัดหญ้าสนามบอลนะคะ ด้วย รถตัดหญ้าที่ทันสมัย รถตัดหญ้าชนิดนี้นะคะ ก็จะ ไม่เหมือนคันแรก จะไม่เหมือนคันเดิมนะคะ หญ้าคันนี้ก็จะ ใช้วิธีเก็บหญ้า ด้วยการดูดหญ้าไปทางท่อแล้วไปใส่ที่เก็บด้านหลังนะคะ ส่วนรถคันเดิมก็จะต้องใช้คนกวาดหญ้าออกไปนะคะ ซึ่งก็จะเปลืองค่าใช้จ่ายแรงงานเยอะเลยนะคะ ส่วนคันนี้ไม่ต้องค่ะ ท่อที่อยู่ด้านขวามือก็จะดูดหญ้าออกไปแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ถังด้านหลังนะคะ เมื่อเต็มเราก็เอาไปเทเท่านั้นเองนะคะ ถังด้านหลังนี่แหละค่ะนะคะพี่น้อง ท่ออันนี้จะดูดหญ้าออกไป เวลาที่ใบมีดตัดหญ้า ด้านล่างก็จะดูดไปทางท่อนี้แล้วก็ไปเก็บไว้ในถังนะคะ การดูแลสนามบอลก็ต้องเอาใจใส่นะคะ หลังจากตัดหญ้าแล้วก็ต้องหว่านปุ๋ยรดน้ำนะคะพี่น้อง เพื่อไม่ให้หญ้าตายนะคะ สนามบอลหญ้าจะตายไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะต้องดูแล ที่นี่สนามบอล คิงคองสเตเดียมนะคะ อยู่ที่ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี หน้าฝน หญ้าก็ค่อนข้างจะยาวเร็วนะคะ ก็ต้องตัดกันบ่อยๆ สนามบอล คิงคองสเตเดียมค่ะ คลิปนี้สมสมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ